แม่ขำ นำมาให้ข้าทำไมหรือ
ข้ามิได้อยากรับมาแต่พระองค์หญิงให้รับ พระองค์หญิงรับสั่งว่าให้ถือเป็นไมตรีตอบแทนน้ำใจที่คุณพระพาข้าไปสวนนอกอัมพวาจนคุณพระต้องอาญาไปด้วย
ถ้าเช่นนั้น ข้าก็จะเก็บผ้าผืนนี้ไว้ วันใดที่ ข้าและแม่ขำ ได้ครองรักกันอย่างเปิดเผย ข้าจะนำมันไปคืนคุณพระเอง
เก็บเอาไว้เถิด แต่แม่สุดไม่ต้องคิดมากนะ ใจของข้ามิเคยอยู่กับคุณพระเลย
แม่ขำ ข้าไว้ใจแม่ขำเสมอ